บอลแล้วบอลแล้วบอลแล้วเห็นคือหุ้ยบอลรอดมันมันบอลมันบอล จัดการ
โอ้ยแง่แง่ครับแง่เอาแม่นั่งเอาแม่นั่ง
ประเทศไทยนี่ครับผมไหนก็ได้นะครับผมแข่งดำน้ำกับ เจ ซี นะครับผมระยะทางประมาณนี้นะครับผม
หนึ่งสองสามไป
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว มึงทำดุน โอ้ย
พ่อรักเจอ
รายการหัดเป็นเซียนตอนหว่านแหได้ปลาเล็กแต่กินปลาใหญ่
ไอ้บอยตั้งใจเนี่ยตั้งตั้งใจฟัง
สองคน
อันนี้
อันตามมาหรอ โอ้ยแง่แง่ครับแง่เอาแม่นั่งเอาแม่นั่ง
ใส่ใส่
เอามันหายไปแล้วเอานั่นนั่นเด็
หนีสิ
หัวหัวเห็นเห็น
ลงแม่ลงแม่
แล้วเอา ไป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  ลงมาแล้ว ป้องเนี่ยไม่แง่ถูกแง่
พี่น้องปลาปลายสุภูสุขคนนะครับวันนี้พ่อเดี๋ยวพามาหาป่านะครับผม
เขาอยู่ในรายการ
หัดเป็นเซียนนะครับผม
ว่าเพียงจะขาป่าเป็นไส้จูตัวนี้กับท่านนึง
ดูเหมือน
สำนีนึง
เบิ้งมึงเจ้าที่กัน พี่จะใครจะเอาไปอยากให้เข้าไปครับ
เออ
เดี๋ยวบอกพี่ก่อนสิถ้ามึงได้ยินเสียงงัวห้องมึงจะตกใจเด้อ กูลมงัวมึงเอง
อ๋อ
ไม่ได้เลยจับมันดิ ไม่ไปจับมันดิ
อ๋อนี่มีมีผู้ใดแน่เนี่ย
สวัสดีครับผมโอ๊ตครับ
เอามาแนะนำตัวได้บ่ อ๋อ อ๋อแนะนำตัวเนี้ยเออเรื่องของมึงเถอะ
มันมันมันหลีข้างให้มันหลี
เออมันมันจังหนามันแบบ มึงเป็นใครอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
กูซอยจุมึงเนี่ยมึงแค่ดีๆเด้อ อ๋อมีคนไหนเนี่ยท่านแนะนำแนะนำอยู่
โอ้คนเนี้ย ครับผมเซียนท่ามนะครับมื้อนี้
เป็นเซียนเหรอวะ
แมนเป็นเซียนแล้วเพราะว่ารอบก่อนกูกับบัวกูเนาะแต่งตัวกูก่อนแล้วกูว่ามันลูกคุณหนูมากเนาะ
เกือบผ้าใบเนาะหุ่มซนคนแล้วเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้มาตามทีมแล้ว
ซานี่บ่
เออผมมีตำนานไอ้เรื่องเกี่ยวกับสานี่บ่ให้ฟังมึงดูว่าไว้สานี่เคยมีไอ้คนมาจมน้ำอยู่นี่ตะกี้ตอนตอนนั้นน้ำมันขึ้นเนาะน้ำมันขึ้นก็ประมาณนี้แหละ คนมาจมเนาะตายปะเนี่ย
เขาต้องไหวกันลงบ่
มึงก็เสียงไปถามบางทีเลยกูบอกอีหลีเลยตัวนี้คือรอบก่อนกูมาแม่ง ขนลุกเลยเฮีย
มึงบอกว่าตาหนีแม่งกำลังจะมีคนตายเลย
โอ้ยเฮีย
มันเป็นเรื่องของอนาคตเนี่ย
แม่น
ตายนี่นะ
มึงเห็นต้นมึงเห็นต้นไผ่นี่ปะเออไปนะ
นี่ต้นไผ่
อ่ะ
เคยมีคนมาตัดไผ่แล้วมันมีไม้ไผ่ไม้หนึ่งที่มันหอยไว้อยู่เนี่ยแล้วมันลกขึ้นมาเสียบเข้ากลางอก
อ๋อ
แล้วก็ตาย ไปหาหมอทัน
อ๋อ
หมอเลยให้ยาพารามากิน
เราสรุปเศร้าวะ
หาย
อ๋อกินยาพาราเศร้าอ่ะ
เออ
สุดยอด
กลับมากลับมาแล้วมันก็กลับมากลับมาอันนี้ไหมมันศูนย์แห้งไหม
อืม
มันเลยมาตัดมาอีกแค่นึง
อืม
ตัดไม้ที่นี่ยังไงเอาเลื่อยไฟฟ้ามาตัดแบบมันสิโคน แม่งยังไงยังเลื่อยพลิกกลับมาหาตัวผ้าเครื่องไหม
อ๋อตายป่ะมันเนี่ย
ก็ตาย ไปหาหมอทัน หมอเงียบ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 กลับมายังไงปกติ
กินยาพาราป่ะ
กินยาพารา
เดี๋ยว มึงทำสุด กันออกมาข้างหน้า
อ๋อ
อ่า
มันน่าสงสารแม่งสุดท้ายมายังมันยังมันยังเลยแม่งเป็นหอบเนาะ
เป็นหอบแล้วกินยาพาราป่ะ
ตาย ย่างดูลายแม่งไปหาหมอดูลายเป็นหอบตายจ่อย
ครับเดี๋ยวพาสำรวจวิวหน้าซี่ครับโอ้บรรยากาศดีแฮะโอ้เห็นกล่องกัน ครับผมเห็นคนนะครับผมครับเห็นไหมครับ อ่าอยู่คนเดียวครับบรอดเสร็จกู้อยู่คนเดียวสิ นี่ครับผมคืออยู่คนเดียวสิคือเสร็จผมแล้วบรอดแล้วแบบนี้ โดนกูโดนกูแทบโดนกูแทบโอ้ซื้อเดียว เอ๊ะพ่อใหญ่สวัสดีครับได้ยังกินน้อพ่อใหญ่ โอ้ผมว่าอันท้ายคลิปเล่นมาหาปลาเล่นซื้อครับโดนกูแทบโดนกูแทบโอ้ซื้อเดียวมีปลาป่ะครับแถวนี้ครับ
โอ้มันก็มีแล้วอีสานเนาะ
โอ้ได้หลายป่ะครับปกติพ่อใหญ่
มันขึ้นมันก็ได้ มันก็ได้โลสองโล
โอ้ปลายังครับ
ข้อปลาดุก
โอ้ปลาคอป่ะครับ
น้ำคล่อง หาน้ำคล่อง
โอเคครับผมขอบคุณครับนี่ก็ <coughs> กับโบเสือกับเซ็ตกูแล้วนี่โดนกูเก็บอะ บรอด โอ้ย ทางลำบากแน่เนาะ
รายงานตัว
ครับผม
อุ้ย นี่คือลุงที่ผมหามาเลยนะครับผม
เฮาหามา
หามาเลยนะครับเอามาดำหน้านะครับผม
เออ
มาไถหน้าแล้วก็ยางจับเอาครับ แต่มาเทสแบนแล้วครับหลังกล้อง
ใช้ใช้แห
เงือดอึ้งเหรอ
ตกใจเห็นยังเขาหามา รายงานตัวรายงานตัว
ครับผม เซียนตัวครับ ครับผมผมเป็น
ฮัดเป็นเซียน
แมนครับผมเป็น ฮัดเป็นเซียนครับ
บรรยากาศ บานๆ หวานเจี๊ยบ
เอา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 
อยากมีอยากมีเลี้ยงเอาเมืองเมืองเมืองเหรอ อ๋อได้ปลาโตเยซี่เหรอ
ปลาตีนพ่อ
อันนี้เขากำลัง
ตีนยังอยู่ปูเลี้ยงมาสอง
เขากำลังปลดแหนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เขาลองหวานเขาหวานใส่พื้นนะฮะมันก็เลยติดเงี้ยง แมนติดปลาเนี่ยอันนี้ปลากลาง
ที่มึงจำอันมึงจำพ่อใหญ่อันที่มาอันจมน้ำตายอยู่สามมึงเลยบอกที่ว่าเพิ่นมาหว่านแหแล้วเพิ่นตกไปน้ำแหไหมแล้วแหพันขาแล้วเพิ่นก็เลยจมน้ำจำได้บ่ตอนเพิ่นมาท่านได้ตายเลยเพิ่นไปหาหมอท่านหมอได้ปั๊มหัวใจ หมอได้ปั๊มหัวใจเพิ่นปุ๊บเพิ่นเลยได้ยาพารามากินเพิ่นเลยหายทีนี้เพิ่นเพิ่นเลยกลับมาใหม่เพิ่นเลยมาสัตว์ปลามาดิ
มาสอดปลา
เออเพิ่น
หน้ากูนี่บ่
เออสัตว์ป่าปุ๊บแต่ว่าขาเพิ่นอันนึงจุ่มไหมสัตว์แบบแล้วมันเสียใบค่านั่นไหมแล้วเพิ่นก็หมดสติอยู่นี่เลยแต่ว่าเพิ่นตายเพิ่นก็ฟื้นขึ้นมาก่อน
เสียจริงจังวะเนี่ยตัดออกตัดออก
เอาให้มันเหล่าตอนเนี้ย
ไอ้เลยสาระงานนี้เลยสาระพ่อกูเลยแม่ง
ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับนี่คือสมาชิกใหม่ของเรานะครับ
เซียนเต้ยครับเซียนเต้ย
เต้ยก็เฮีย
กักแล้วนะ
ก่อนนักแต่ง เปิดตัวกัน
เฮียอะไรครับ
ว่างดิ
เซียนก้าครับ
ว่างดิ
ที่มามามาลันเว่ตรงนี้มาเฮ้ยเอาจริงแล้ววันนี้ โอ้ยเชดโอ้
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
วันแหบ่แตกเนี่ยโคตรคอนเทนต์เลยเนี่ย
นี่คือการว่านแหของภาคอีสานเฮานะครับผม
นี่เขาฟอร์มแล้วเขาฟอร์มแล้ว
เซียนซีนะครับเขาโซนเรียบร้อยแล้วมาแล้วครับน้ำของคนเก่ง ต้องถอย
โอ้ย เตรียมฟอร์เมชั่นเราไปทีนี้
นี่ครับโทษทุกอย่างครับ นี่คือการว่านแหของภาคอีสานเฮานะครับผม เซียนซีนะครับเขาโซนเรียบร้อยแล้ว
ไป
แม่กูวันแหบ่แตกเนี่ยโคตรคอนเทนต์เลยเนี่ย
บอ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 อันนี้มันเพิ่งทดลองแหพันแหพันแหพัน
แหพันแหพัน
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
โอ้ย หมูผมเอาแท้เลยเด้อไปนี่เด้อกัดทวานไปแล้วครับบ่ได้กะเอิ้นหมูผมมาซะบ่ซื้อซะ
มาเรือนึงนี่ต้องได้ย่างหน่อยสักสามตัว
แม่น
แมนแมนแมน
กัดทบ่ได้ก็ อืมผมผมไม่ผมส่งพิกัดบ้านมันให้ให้ทุกคนมาเตะป่าเลยเหรอ
ไม้ได้ไม้ได้
บอลแล้วบอลแล้วบอลแล้วคือหุ้ยบอลรอดมันมันบอลมันบอลมันบอล กัน
โอ้ยขอขาขอขา
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ถ้านั้นผู้ใดกำลังอยู่ว่านแหกันผมแนะนำไปเบิ่งไอ้ช่องเสี้ยนลังเด้อมาเบิ่งแถวนี้ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคนว่านแหเราได้ปลากันกลับไปเบิ่งช่องอื่นซะอีหลีอย่าเบิ่งถอนคลิปนี่ผมว่ามันเสียเวลาวะนี่หุยหุยบอลแล้ว เฮ้ย เอาเท่ว่ารอบนี่
ปลามันอันเลี้ยงไล่นี่ไหม
เออ
มันเลี้ยงมา
แมน เอา อันนี้คือมาจับผักบุ้งมาสิ อันนี้คือว่านแหเอาผักบุ้งนะครับเนอะมื้อนี้ผมมีว่าผัดผักบุ้งกินกัน เฮ้ย
สองตัวสองตัวมีตัวนึงนี่
เฮ้ย เบิ้งพี่เบิ้งพี่เบิ้งเซ่เซ่ เย้
อ๋อง
เย้
เก่ง
จัง
เก่งจัด
ไป
นี่มาหมดมาหมด
อ๋อมึงทอนมึงทอนบ่มึงทอนบ่
อ๋อง
เป็นไงเพื่อน เป็นไง
โอ้ ไอ้เหี้ยกูมีกำลังใจแล้วเดี๋ยวกูว่านอีกประเทศไทยนี่ครับผมใครก็ได้นะครับผมแข่งดำน้ำกับ เจ ซี นะครับผมระยะทางประมาณนี้นะครับผมใครก็ได้นะครับท้าเลยครับทั่วราชอาณาจักร
มา หนึ่งสองสามไป มี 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 เกือบตาย ฮัลโหล ไม่นะแจ็ค
นี่นะครับ โอ้ยเสียนโอดด้วยครับ กูว่ามันเบียดเบียดคนแรกดิ เฮ้ย อ๋อคือบักซี่อีกคือว่าดูดีก็บักซี่นะมาเอาอยู่แล้วครับเซียนซี่ กูพร้อมแล้วนี่ เฮ้ย เอาดี ว่าได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ห้องตัวบักไงบักห้อยจูบแม่ง ไอ้จูบมั่งไอ้เชื่อดิ มาแล้วมันมาแล้วยังมันถืออาวุธมานำวะรอเล่นตอนมันมันเป็นบักหอยน้องเอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน โอ้โหบักซี่วันบักซี่วันไหนเตะช่วยอาวุธดิเตะช่วยอาวุธดิเตะอูซบครับลูกนี้ ไอ้ไก่
โอ้ยปลาปลาบอนให้ปลาบอน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรเคลียร์แหให้ดีก่อนหวานนะครับ
เอาปลาลง มึงจะถ่ายทำเหี้ยอะไรเนี่ยปลาเนี้ยกูดูว่ามึงเสียวลงบักฮาม ไปอยู่ครับเติมครับเติม
เต้ยเต้ยไอ้ต้องปลาลงไหน
แม่งมีกระตุ้นไปอยากเอาลงเลย มึงวานเอาหยังมึงวานเอากระต่ายบ่
เดี๋ยวกูสิบอก
อ่ะ
บางเหนือมันมาทันทีแหมมันไม่ได้หัวสุดยิ่งก่อนแหม
อ่าอ่า มันก็เลยได้กระต่าย
ยะท้าวริวะ
ไง ในโชว์หน่อยครับมีเท่าไหร่ปาดโคตรหลาย ยี่สิบตัวมันปลาไงที่ปลาซิวอยู่ครับ
บางไฟแตก
ใครพาต้มปลามาคนมึงเบิ่งเบิ่งเนื้อปลา โอ้ยมึงเห็นซุปบ่ ไปอันเต้ไปคั่วเกล็ดออก ผ้าใส่ออก
ผ้านี่ โหดแมง
เขากำลังใส่เบ็ด
ปลาแมงยังคือใส่ตัวใหญ่เลยสิ กินข้าวใหญ่ปะ
เขาใส่เหยื่อในเบ็ด
บักใส่
อ๋อรุ่นปลาควาไหม
เขากำลังจะใส่เอาปลา เขาจะได้หรือเปล่า เขาปังลงแล้ว ไม่รู้เขาจะได้ไหม เขาปักลงครั้งที่สอง มาลุ้นกันว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่า
ไปถ่ายไปถ่ายหนาดูผมเป็นคนป่ามึงมาเบิ่งสภาพป่า
เอาต้มยังนี่ต้มหรือลาบปลาลาบป่ะนี่ฟักอยู่เลยเลย
มาเด้อกินข้าว
ต้องเอินซื้อเนี่ย
มาเด้อกินข้าวปูยามาเด้อปูยา
ให้กู
มาต่อยให้ซุปนี่กินมาเด้อปูยา
กูว่าปูยาแค่ซิมอ่ะปูยาพอแซ่บปูยาพอกิน
แต่นี่คันกูเป็นปูยากูก็บ่กินเนาะ
ต้มปลาหมุนอุ้ยปุ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยคักต้มปลา
ซื้อเมนูคือต้มปลาบักซี่คน
ไอ้เหี้ยซิมครับนี่ครับต้มปลาฝีมือพี่ซีครับ
โอ้โหเป็นคนละ
คำโตโต
เฮ้ยต้มต้มปลาน่ะกินหลายๆพอดีเด้
ไปนะ
กินหลายๆต้มปลาปลาไม่ใช่แตกตัว
ไปยังเพื่อน
กินปลาถากูเนาะ
ปัง
เนี่ยมึงก็ต้องบอกอะไรเนี่ยมึงเงียบไปเลยเมื่อกี้ มึงก็ต้องบอกเลยก็ได้มันจะได้ดูตลกกว่านี้นะ
อันทุกท่านอาจจะคิดว่าหน้าตามันเป็นแซ่บนะครับผมอยากจะบอกว่ารสชาติมันแซ่บเหมือนกัน
พูดเหมือนดีโรตีเหมือนเดิม
คันเทียบกับต้มปลานะครับเดี๋ยวผมชิมต้มปลากัน
ลูกนี้นะแหงงานแมงไล่แมงเอาซึ่งลงมามันหนึ่ง
ต้มปลาอืมมาชิมไหม อือหือ ต้มมะม่ากินอยู่บ้านดีกว่าครับ
โบไปสแต็กมันจักอันดิ
รสชาติแม่งโคตรตัดกันเลยอันนี้หวานอันนี้เปรี้ยวชิบหาย อันนั้น
แซ่บมึงชิมบ่ เออกูก็ตอดดูว่า
รีวิวครับ
ต้องเห็ดต้องเห็ดต้องเห็ด
เบาในหน้าหมู
ไม่ได้กูว่า
หน้าหมูมันกับกลมกล่อมนะครับแบบ
ตอดตอดซื้อ
จะเข้มกับตากะบาม
ตอดซื้อมันเห็นผมมีรสชาตินะ
นี่ครับผู้เอ็ด แล้วคันบอแมนหมูเด้อครับ
ถ้าชีวิตนี้ยังอยากมีลูกมีเมียกะ ยังอยากอยู่จนฮอดเฒ่ากะอย่าหากินนะครับ
น้ำนี้ทุกท่านเห็นเนี่ยก็คือน้ำตาลต้มนะครับ ถ้ารู้จักอันเขาเรียกว่าน้ำเชื่อมปะแม่งน้ำเชื่อมเลย
บักลาว
น้ำเชื่อมที่เข้มนิดนึง
อืม
ถือเอ้ยถือว่าถือว่ายังถืออันนั้นอยู่เอาเข้มมาตัดหวานถือว่ายังถือองค์ประกอบ
เออ
อาหารอยู่
แล้วทุกท่านมาสดอันนี้ปุ๊บอันนี้แม่งเปรี้ยวชิบหายเลยเทร่วมกันแม่งเลยครับว่า
กันยังไงกูก็บ่ได้คนป่าแล้ววะ
ทุกท่านอาจจะเห็นเนื้อปลาเละๆจังซี่ทุกท่านต้องมาซิมครับผมแม่งบ่แซ่บ กูพอแล้ว
ว่าอันนี้มันต้องกินกับข้าววะพอมันไม่เข้ม
ก็ต้องกินของดีเฮีย
ว่าบ่กินเลย
กินเลยก็อร่อยจริง
กูว่าขากะทิ
เห็นบัวลอยบ่ นี่ก็ที่หน้าครับผม บรรยากาศหลังฝนตก หน้ากว้างบรรยากาศชิวๆ โดนๆมากเถอะครับผม ปกติก็น่าเล่นเกมอยู่บ้าน เฮ้ยโป๊ก
เอาคือว่าจับบอลทุกคนโอ้
สเต็ปไงบราซิล เอาไม่อีกเลยนึง แม่งเอ้ย เอาละครับผมจะได้แดกไหมเราจะเอาหน่วยนี้นะ ควักติดข้ามไปเลย
โอ้โห นี่กูว่ามันต้องแม่นบักพร้าวแล้วซี่ระวังซี่ระวังตีนด้วย
เยอะ
อันนี้มึงไม่ได้เอามากินนะหน่วยนี่
ดึงไม่ออก
ให้กินไว้นี่น้ำบักซี่ได้ก็จะกินน้ำบักเตะ
โอ้โห
อะไร
มึงเบิ่งพร้าวดิ
มันแปลว่าอย่าง
แกไง ก้อนมันก็จะเป็นสีขาวไง
มันน้ำเต็มแก้วปะ
กูว่าเนื้อมันหนาแถววะ
ซี่โคตรอ่อนเนาะ
มันพามาเครื่องหน่วยแล้วมันเห็นนั่น
มันเห็นเกียนอยู่ดิ
มันเห็นกะล่าอยู่นี่
ไม่ต้องกินน้ำแล้วเหรอหน่วยนี่กูว่าได้เนื้อแล้วเหรอ
แต่มันอยู่คนเดียว
คือพวกกลับบาดไปล้างเลย
ว่าก็อยากเล่นน้ำกันขอแบบบ่ให้ถึกน้ำนะเดี๋ยวน้ำมันเปลี่ยนรสชาติ
แข็งโป๊กไอ้สัตว์
อยู่ครับ
อืม
แต่ว่ามีความหวานอยู่
งามซิมงามมึง
อันนี้เนื้อน้ำมาชิมดูสิอ่อนปะอันนั้นมันแข็งโป๊กเลย ว้าว
เห็นปะ
โอ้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  โอ้โอ้ โอ้
พ่อรักเจอ
โอ้โอ้ I love you love me
And you know about you
ฟังไหน
จำเนื้อไม่ได้
กูเจ็บท้องหน่อย มึงโคตรไก่เลยอ่ะเมื่อกี้อะถ้ามึงหันหลังไปอ่ะ มาแมนอีกครั้งนึง
ตัวกูนี่
กูไม่ได้ตัวกูอยู่ตัวมึงเหี่ยง ซ้ายซ้ายซ้าย มันมุนน้ำอยู่เมีย
โอ้ย
มันมุนน้ำอยู่ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วหันหลังหันหลัง ซ้าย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  มันสิเขาปลาแล้ว ออกซ้าย
มันมันเลยกู
มึงอะสิเขาปลาแล้ว เบียงซ้ายเมื่อมันสิเขาปลาเบียงซ้าย น่ะมันมุนน้ำอีกเหรอ หันหลังหันหลังหันหลัง โอ้แม่งเกือบหอดไหมเมื่อกี้นี่แม่
เมียนบ่เลย
ไปแล้วบายบาย
มึงเห็นยังเลยมึงขึ้นมา
ไอ้เหี้ยฝนตกตาคือแม่ตาเฮียนมึงเสียงเฮียนมึงเสียง
ไปเลยยังคนเดียวโอ้
เอาบักลามบักลามเลยนำผู้เดียวมาละ
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวิถีชีวิต บ้านๆของเราครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ เละแหน่จักหน่อยครับแต่ก็ม่วนครับผมเต็มที่ชีวิตเรามันก็มีส่ำนี้แหละครับผมตื่นมากับชีวิตชีวิตประจำวันหาเล่นหาม่วนนำหมู่ โดนโดนเทื่อสิได้มาเจอกันครับผม แต่สุดท้าย งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกราครับก็เหมือนกับปลาจ่อมครับผมแฮ่งดองไว้โดนแฮ่งแซ่บแฮ่งส้ม สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับ ฝนที่ตกลงมามื้อนี้แหละครับผม ตกไปตกมาเราก็เปียก พอเราเปียกเราก็คิดได้ว่าเราต้องไปอาบน้ำสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับผมสวัสดีครับ